สวัสดีค่ะมาเร็วนะคะ ต้นหลิวคลินิกค่ะ วันนี้มาด้วยเรื่องหัวข้อเรื่องของสีผิวที่คล้ำหลังดูดไขมัน ก่อนจะเข้าเรื่องไปที่ YouTube ให้หมอ อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืม subscribe หมอนะเพื่อเห็นหมอเป็นคนแรกนั่นเอง เรื่องจริงที่ต้องเจอเกี่ยวกับการดูดไขมันนะทุกคน สีผิวที่คล้ำหลังดูดไขมัน หลังดูดไขมันเนี่ยผิวหนังมันจะเกิดการอักเสบและคลายเคืองนะคะ มันเลยทำให้กระตุ้นการเกิดเม็ดสีเมลานินขึ้นมาทำให้สีผิวบริเวณนั้นอะคล้ำขึ้น นอกจากตัวสาเหตุจากเมลานินที่สร้างมากขึ้นนะคะ จากที่สีผิวหดตัวนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุอื่นๆได้เช่นเดียวกัน เช่นใส่ชุดกระชับเสียดสี มันก็เลยทำให้สีผิวคล้ำได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ หรือในบางเคสเนี่ยมีการใช้เครื่องดูดไขมันที่เป็นความร้อนพอมันเป็นความร้อนเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มอุณหภูมิให้สีผิวตรงนั้นอ่ะยิ่งคล้ำขึ้นอีกเหมือนกัน หรือในเคสที่บวมฟกช้ำนะคะ พวกนี้เนี่ยพวกตอนที่มันช้ำมันก็จะแบบเป็นสีช้ำของตัวผิวหนังใช่ไหมคะพอหายไปเนี่ยบางเคสเนี่ยอาจจะทิ้งรอยช้ำได้อีกเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่อาการอันตรายอะไรนะคะ พวกนี้สามารถเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติเลย สามารถหายได้หรือจางลงได้นะทุกคน จางลงได้ด้วยวิธีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดื่มน้ำเยอะๆ ทาครีมเพิ่มความชุ่มชื้นผิว ทาครีมเพื่อลดเม็ดสี เช่น กลุ่มวิตามินซี เอ เอช เอ กรดผลไม้นะคะอ่ะพวกนี้เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการลดเม็ดสีได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงการหลีกเลี่ยงแสงแดดนะทุกคน บางคนเนี่ยไปดูดไขมันเสร็จปุ๊บไปอาบแดดผิวตรงนั้นก็จะคล้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเวลาเราออกแดดเราต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดหลังดูดไขมันใหม่ๆ หรือทาครีมกันแดดนั่นเองนะคะอ่ะก็จะช่วยได้ดี การกินอาหารเสริมกลุ่มบำรุงผิวเช่นวิตามินซี คอลลาเจนอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ดีเช่นเดียวกันส่วนสุดท้ายแล้วไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่ทำปุ๊บเห็นผลอย่างเดียวไม่มี ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแนะนำว่าดูแล mix together ไม่ว่าจะกินอาหารเสริมทาครีมหลีกเลี่ยงแสงแดดทำทุกอย่างเหมือนพร้อมกันไปเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้จำเป็นนิดนึงสำหรับคนที่สีผิวคล้ำเดิมการทำเลเซอร์นะคะ อาจจะไวขึ้นนะ กลุ่มเลเซอร์ที่จะเห็นผลเช่นอะไรบ้าง Q-Switch นะ Pico นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลดเม็ดสีได้ค่อนข้างดีนั่นเอง ในบางเคสประมาณปีหนึ่งก็ยังไม่จางก็มีเพราะอาจจะไม่ได้ดูแลไม่ได้ทาครีมบำรุงตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะ ดังนั้นแล้วใดๆแล้วนะทาครีมโบรกตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยได้ยิ่งดีชุดกระชับควรใส่ถึงแม้ว่ามีโอกาสที่ทำให้มันดูคล้ำขึ้นก็ตามแต่ควรใส่เพื่อให้ลดสัดส่วนลดได้อย่างเต็มที่นะคะอ่าประมาณนี้ถ้าใครฟังไม่ทันทำไมเดี๋ยวหมอสรุปไว้ตามนี้นะ สีผิวที่คล้ำจะดีขึ้นแน่ๆแต่ใช้ระยะเวลามากน้อยแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับต้นทุนสีผิวของเราด้วยนะคะแต่อย่างน้อยแน่ๆเลยนะหลักเดือนบางเคสหลักปี ก่อนจากกันไปอย่าลืมเข้าไปที่ YouTube ให้หมอกดกระดิ่ง ลืม subscribe หมอนะคะเพื่อให้หมอเป็นคนแรกนั่นเองถ้าใครแบบมีคำถามอื่นๆไม่ว่าจะหลากหลายหัวข้อนะคะก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะหมอจะเข้าไปตอบเองทุกเคสแล้วก็ทุกช่องทางบ๊ายบาย